แล้วใครบอก ใครบอกให้เอากล้วยไปทาใส่เสื้อผ้า ฮะ ไปทาใส่ในตะกร้าเสื้อผ้า ไปโยนใส่ แล้วเอาไปซักแล้วมันเป็นยังไงทีนี้ แล้วใครบอกให้ทำแบบนั้น ฮะ พูดมาสิ จะให้เอาไว้ที่ด่านนอกที่นี่หรือว่าจะเอาไปให้ส่งเข้ามาเล ฮะ ไปอยู่กับป๊าป๊าหรือว่าจะอยู่กับแม่เปรี้ยว พูดมา อยู่ที่นี่เขาไม่มีใครรักแล้วเพราะว่าดื้อมากเลย ไม่รัก ไม่เอา ไม่มีใครเขาอยากได้แล้ว เด็กแบบเนี้ย เกินไป เกินจิต เกินใจ เกินมนุษย์มนา เกินเหตุ ไม่อยากพูดถึงเลยเนี่ย เด็กคนเนี้ย